สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรมาครบสองตัวล่างนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรคำนวณนะครับก็มีเยอะแยะมากมายหลายสูตรนะครับ สูตรไหนจะเข้านะครับก็ต้องไปรอดูในวันที่สลากออกนะครับถึงจะรู้นะครับ ใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะครับใช้หลักสิบบน บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สองนะครับบวกหนึ่งคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสาม มีตัวเลขสี่ตัวนะครับ มาครบสองตัวล่างทั้งหลักสิบหลักหน่วย มาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกที่ผมทำไว้นะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกสามศูนย์นะครับ สูตรคำนวณได้แปดเก้าศูนย์สามนะครับก็มาครบสองตัวล่างนะครับ ก็เข้าที่เลขศูนย์ กับเลขสาม ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้หกเจ็ดแปดหนึ่ง ออกหนึ่งหกนะครับเข้าที่เลขหก กับเลขหนึ่ง สูตรตัวเลขมีสี่ตัวก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้หนึ่งสองสามหก ออกหกสองนะครับ เข้าที่เลขสองเข้าที่เลขหก งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้หนึ่งสองสามหก งวดนี้ออกเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะครับดังนั้นก็จะเข้าแค่ตัวเดียว งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้ห้าหกเจ็ดศูนย์ ออกหกเจ็ดนะครับ เข้าเลขหก กับเข้าเลขเจ็ด งวดถัดมาคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสี่ แล้วเลขท้ายสองตัวล่างออกเก้าหนึ่งนะครับ เข้าเลขเก้าเข้าเลขหนึ่ง ก็มาครบทั้งหลักสิบหลักหน่วยในสูตรเดียว มาดูงวดล่าสุดนะครับสูตรคำนวณได้สี่ห้าหกเก้า แล้วเลขท้ายสองตัวล่างออกสี่หกนะครับ เข้าเลขสี่ เข้าเลขหก ก็ ถูกนะครับ สถิติย้อนหลังทำให้ดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดนะครับก็เข้าดียังไม่หลุดแม้แต่งวดเดียวนะครับ เดี๋ยวมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ว่าสูตรมาครบสองตัวล่างสูตรใหม่ที่ลงให้นะครับ จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ใช้หลักสิบบนนะครับเลขหนึ่ง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขหก บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกสิบท้าย ครั้งที่หนึ่งเลขสี่ บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขเจ็ด ตำแหน่งสุดท้ายบวกเลขหนึ่งคงที่นะครับ หนึ่งบวกหกนะครับได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก สิบหกบวกสี่ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่ง ยี่สิบแปดนะครับ ได้เลขแปดนะครับตัวแรก สูตร บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามนะครับ บวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกสาม แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ ศูนย์บวกสามได้สามดังนั้นเราจะได้ตัวเลขแปดเก้าศูนย์สามนะครับ แปดเก้า ศูนย์สาม นี่คือตัวเลขที่คาดว่าจะมาครบทั้งหลักสิบและหลักหน่วยล่างในงวดที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบถ้าชอบค่อยตามนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะเพราะว่าสูตรมาครบสองตัวล่าง ไม่ได้มีแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับยังมีอีกหลายสูตรเดี๋ยวผมค่อยทยอยลงให้อีกทีนะครับ เห็นว่า ผมชอบสูตรนี้ก็เลยลงให้ก่อนนะครับแต่ก็ไม่รู้จะตรงใจท่านผู้ชมไหมนะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับ เดี๋ยวก็จะทยอยลงให้นะครับก็มีทั้งท่านผู้ชมขอสูตรคู่คี่ นะครับ เดี๋ยวทำข้อมูลเสร็จก็จะลงให้นะครับ ทั้งคู่คี่หลักร้อยบนหลักสิบบนหลักหน่วยบนหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ